นี่คือบุฟเฟ่โปรลับของ Akiyoshi ที่มีเนื้อวากิวญี่ปุ่นลายสวยๆกับไข่ดิบฟินๆละลายในปากแล้วก็มีอิคุระให้กินแบบไม่อั้นด้วยทุกคนซาชิมิซูชิจัดเต็มกับเมนูอีก
กิน ซา
หนึ่งร้อยแปดสิบ เมนูเลยทุกคนวันนี้เรามาที่
วัน
Akiyoshi สาขาพระโขนงทุกคนเพราะสาขานี้เขามีโปรลับ Platinum Buffet ราคาพิเศษ
รา
หนึ่งห้าเก้าเก้า เน็ตตัวเด็ดเลยคือเนื้อวากิวญี่ปุ่นลายสวยๆแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนจำกัดคนละหนึ่งจานนะจะมีพี่พนักงานมาทำสุกี้ยากิแบบต้นตำรับญี่ปุ่นให้เลยก็คือเอาไปผัดให้หอมแล้วก็เติมน้ำซุปจากนั้นก็จิ้มในไข่ดิบแบบนี้เนื้อวากิวญี่ปุ่นคือนุ่มละลายในปากแบบจริง
เนื้อ
ๆ เลยนอกจากนี้ยังมีเนื้อวากิวออสเตรเลีย
นอก
เนื้อ superior แล้วก็หมูคุโรบุตะให้สั่งได้แบบไม่อั้นด้วย Akiyoshi คือยังอร่อยเหมือนเดิม มาต่อกันที่ของโปรดกันเลยกับซาชิมิทุกคน
มา
มีทั้งปลาฮามาจิ
มี
หอยเชลล์ปลาทูน่า ปลาแซลมอนและคุณภาพคือสดๆทั้งนั้น ทีเด็ดอีกอันหนึงคือไข่ปลาแซลมอนที่สั่งได้ไม่อั้นเป็นบุฟเฟ่ต์ทุกคนไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วต่อที่ซูชิทุกคนหน้าฮิตๆคือมากันครบ
มา
ไข่ปลาแซลมอน แซลมอนทาท่า ปลาฮามาจิ และก็หอยเชลล์แบบจุกๆ spicy roll กุ้งเทมปุระ roll ก็มี อีกหนึ่งไฮไลท์คือเมนูปลาย่างญี่ปุ่นที่สั่งได้แบบไม่อั้นทุกคน ปลาหิมะนี่